เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาถูกๆนะผู้ชมได้เลือกใช้งานกันนะครับ คันนี้ Toyota Corolla ครับ ปี สองพันห้า ราคาเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนได้สบายครับ คุ้มๆ รูปทรงก็สวยภายในก็โอเคครับ เบาะหนังเกียร์ธรรมดา ห้องโดยสารกว้างนะครับคันนี้เบาะมีขาดตะเข็บบ้างตามรูปนะครับ มีปีกตะเข็บเล็กน้อย เครื่องดีครับ แอร์เย็น ช่วงล่างไม่ดัง สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆ กันแดดกันฝนได้สบายครับ คานหน้าดูกันใกล้ๆชัดๆนี่ครับ ตัวคานเดิมๆเรียบๆนะครับ ห้องเครื่องตามนี้ครับ เครื่องเดิม สาม แซด สีสันก็โอเคครับ ยังเงางาม มีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับ ตัวสีดูกันใกล้ๆเลย ท่านใดสนใจไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ คันนี้เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน สีสันมีแตกรายงานบ้างตามนี้ครับ ด้านหลังโดยมากก็เป็นที่ด้านหลังนะครับ นอกนั้นก็ยังโอเคครับ รถปี สองพันห้า ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท เล่มมีให้ครบๆ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ